สวัสดีค่ะ ป้ากิ๊กทำสวนนะคะ มาเที่ยวสวนตอนเช้ามาเอาน้ำเก็บน้ำเข้าถังค่ะ ไดโวดูดน้ำก็เลยจะมาถ่ายติดตามผลให้ดู นะติดตามผลการปลูกผักของป้ากิ๊ก มันจะไม่งามอยู่ช่วงหนึ่งก็คือไอ้นี่แหละค่ะ เรดโอ๊กเนี่ยต้นยังไม่โตเลยดูสินะ่ะ จะต้องมาเร่งปุ๋ยยังไงดู แต่ด้านหัวแปลงมาดูด้านนี้โอ้โหอันนี้งามจริงๆเบียดกันจนแน่นแล้วค่ะเห็นไหม สวยไหมคะ อันนี้คือรดน้ำเช้าเย็นเช้าเย็นนะคะไม่ให้ขาด คือมีธุระอะไรก็เช้าต้องเผ่นมารดน้ำแปลงนี้ก่อนแปลงอื่นเอาไว้ทีหลัง <laughs> เลือกที่รักมักที่ชัง <laughs> อันนี้เป็นปืนนกไส้นะคะป้ากิ๊กยังไม่ได้ตัดทิ้ง แต่คนที่อยากได้นะเยอะแยะมีเมล็ดนะคะปืนนกไส้ เนี่ยเก็บไปแกงได้นะ เวลาปลูกนะเราไม่ต้องปล่อยให้เขาออกดอกเก็บขนาดนี้เอาไปต้มใส่กระดูกหมูเดี๋ยวป้ากิ๊กจะเก็บให้ดูเดี๋ยวนี้เขาเอาไปทำน้ำปั่นกันค่ะ เนี่ย เก็บอย่างเงี้ยไปต้มใส่กระดูกหมูนะคะอร่อยค่ะต้มเปื่อยๆนุ่มๆหน่อยเนาะ
มันขมต้องคนชอบขมด้วยต้องบอกเขา
แต่ว่าขมนิดๆขมนิดๆคุณลุงไม่ชอบเนี่ยขมนิดๆอันเนี้ย ปืนนกไส้ เดี๋ยวจะพาไปดูอันนี้เป็นมะเขือกินใบเป็นแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะเด็ดเอาใบเขาเด็ดเยอะๆได้เหลือแต่ยอดเดี๋ยวเขาก็แตกออกมาใหม่แทงยอดมาใหม่แล้วก็กลายเป็นใบใหญ่ค่ะ ต้นขนาดนี้กินได้แล้วนะ เดี๋ยวจะพาเดินดูเนาะ ส่องใกล้ๆนะชื่นใจนะดู butterhead ป้ากิ๊ก นู่น butterhead กำลังสวยนะคะ จะให้ดูกวางตุ้งดอกฮ่องกงค่ะที่ป้ากิ๊กมาหว่านไว้ <laughs> มาหว่านตอนค่ำๆเสร็จแล้วด้านนี้ดูสิเนี่ยเมล็ดไม่ขึ้นเลยแสดงว่าไม่หว่านเอาเหวี่ยงไปแต่ด้านนี้ขึ้นไปกระจุก ใบจริงนี่ออกแล้วค่ะใบจริงออก2ใบพร้อมที่จะแยกปลูกได้แล้วนะ เนี่ยมีใบจริง2ใบ3กับยอดแล้วแยกปลูกได้แล้วค่ะ กวางตุ้งดอกฮ่องกงก้านจะใหญ่มากใหญ่กว่าผักไทยของเรา คือกวางตุ้งดอกไทยนี่ก้านจะเล็กกว่า เนาะ ปลูกผักก็มีหญ้าเต็มไปหมดเพราะว่าป้ากิ๊กมาปลูกก็ใช้เวลาไม่มากที่บ้านก็มีงานเยอะก็เอาเวลาว่างมาทำบางทีก็ไม่ใช่ว่าเอาเวลาว่างเรามาอยู่จน 2-3 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ เพราะว่าผักที่จะดูแลเยอะแล้วจะให้ดูป้ากิ๊กเอาดินมาจากบ้านเนาะ ดินมาจากบ้านแล้วก็มีเมล็ดผักโขมจีนติดมาเห็นไหม เนี่ย เอาดินมาโรยไว้แถวเนี้ย
สีม่วง
สีม่วงๆเนี่ยคือผักโขมจีนงอกขึ้นมาเยอะเลย พอเขาโตเอาไปปลูกได้นะคะต้นหนึ่งลำต้นเขาใหญ่มากเท่าหัวแม่มือเราเลย
พันธุ์สีม่วง ต้องบอกตรงนี้พันธุ์เขียว
นะ พันธุ์เขียวก็มีอยู่ด้านนู้นเยอะอันนี้พันธุ์สีม่วง ด้านนี้เป็นกวางตุ้งดอกฮ่องกง เอาด้านนี้ห่างๆนี่ก็คือผักเจ้าหม่อมผัก กวางตุ้ง นี่ค่ะเอาเสียบไว้นี่ ต้นใหญ่นะ กลิ่นฉุนกาบใบใหญ่ เขาเรียกแล้วแต่เขาจะตั้งชื่อเนาะชาวดอยก็มีเจ้าหม่อมก็มี หรือว่า มีภาษาจีนก็มีนะคะ ชุนชาย อันนี้ต้นมะขามเขาขึ้นเอง มากับปุ๋ยนั่นแหละมากับปุ๋ยคอก เราก็ถอนออกเนาะ เราก็สามารถที่จะแยกปลูกไว้ให้ป้ากิ๊กให้ต้นเขาโตกันนี้หน่อยแล้วก็จะแยกไปปลูกต้นใหญ่มากเลยค่ะ ผักเจ้าหม่อมเนี่ย แล้วก็ป้ากิ๊กมาหยอดผักชีไว้นะคะจะเลี้ยงผักชีให้ต้นโตนี่ไงคุณลุงเห็นไหมเนี่ยหยอดไว้2เมล็ดเนี่ย หยอดเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดไปถ้าโผล่ขึ้นมาก็เห็น
นี่
ไหน คุณลุงตาดีเหรอไหนไหนไม่ใช่อันนี้หญ้า
ใช่ป่ะ
จะอยู่ด้านโน้นนะเห็นเยอะหยอดเป็นระยะคืออยากให้ต้นโตค่ะก็เลยเอามาหยอดไว้ ใครอยากจะปลูกผักชีต้นโตต้องหยอดห่างๆแบบนี้นะคะ หยอด2ต้นมั่งเม็ดนึงแล้วแต่เนาะเป็นระยะระยะไปเขาก็จะงอกออกมาให้เราเห็นเอง บางทีเรามาพรวนดินก็อาจจะผลุบลงไป
ดูนี่หน่อยป่ะ
เนาะ ดูคะน้าในล้อยาง คะน้าในล้อยางปลูกทิ้งไว้นี่ก็ต้นดูสิ ต้นอ้วนเหมือนกันนะ เนี่ยลักษณะเขาจะโคนเล็กเนาะแล้วก็ตรงนี้
หน้าเห็ดหอม
อันนี้ก็เป็นคะน้าเห็ดหอมเหมือนกันเห็นไหมดอกเห็ดหอมออกแล้วเนี่ย
มันจะมี
ออกแล้วตัดไปกินได้แล้วเนี่ยพ่อ หาวันหาเวลาต้มจับฉ่ายตัดไปให้หมดเลยแล้วให้เขาแตกใหม่ไม่แตกเราก็ถอนทิ้งปลูกใหม่แล้วแปลงนี้นะคะป้ากิ๊กอยากจะให้ดู ป้ากิ๊กขุดดินไม่ไหวดินแข็งมากก็เลยใช้วิธีนะคะแปลงนั้นก็เอาดินมาลงแปลงนี้ประหยัดดินก็คือเราเอาหญ้ามาลงก่อนค่ะเป็นหญ้าของคอกวัวน้องเขาบอกให้ไปเอามาใกล้ๆกันเนี่ยมีขี้วัวมาด้วยเห็นไหม ป้ากิ๊กไปขนมาแล้วก็เอามาลงแปลงไว้เสร็จแล้วเราก็จะเอาดินที่บ้านของเราที่เก็บไว้เอามาทับข้างบนเป็นชั้นที่2ชั้นที่3เราก็จะปรุงดินอย่างดีเลยนะคะ คือไปซื้อดินถุงมาแล้วก็มาผสมปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยใครมีปุ๋ยหมักก็ใส่เข้าไปเป็นชั้นที่3ข้างบนปลูกผักผักก็จะงามอย่างนั้นล่ะค่ะ นะวิธีปลูกผักโดยที่ไม่ต้องขุดแปลงนะอันเนี้ยใครจะทำอย่างนี้นะคะ เอาแบบอย่างไปทำนะหาฟางหาหญ้าอะไรมาเป็นชั้นที่1คือประหยัดดินเนาะชั้นที่2ดินทั่วไปนะคะดินอะไรก็ได้ที่เราไปเอามาไม่ต้องปรุงนะ ใส่ให้พอประมาณให้หนาก็ตามที่เราต้องการชั้นที่3ค่อยเอาดินสวยๆใส่ดินที่ปรุงดีๆผักก็จะงามค่ะปลูกผักให้งามไม่ใช่เรื่องยากอยู่ที่เรานะคะ ผักอะไรก็แล้วแต่เราอยากให้เขางามขนาดไหนเราก็เนรมิตเอาก็แล้วกันไม่ใช่แบบปลูกแล้วไม่ใส่ใจนะ ปลูกเนรมิตผักให้งามเดี๋ยวจะพาไปดูต้นหอมในกระถางคุณลุงเดินไปได้ค่ะไม่ต้องนั่นเหยียบได้เลยเนี่ยเหยียบได้เลยยังไม่ปลูกผัก เอาให้ดูตรงนี้หน่อย มะเขือเทศหน้าหนาวนะคะ ปลูกงอกยากมากมากเนี่ยป้ากิ๊กมาโรยเมล็ดไว้ เพิ่งจะโผล่ขึ้นมาเนี่ยเห็นไหมสีม่วงๆเนี่ยอันนี้เป็นมะเขือเทศบ้านๆของเรามะเขือเทศอีเป๋อ คือจะไม่ย้ายค่ะ โรยห่างๆนะไม่ได้โรยเยอะ ให้เขาขึ้นมาแล้วก็ให้เขาโตอยู่ในกระถาง
ตัวนี้อะไร
อันนี้ต้นหอมติดมาตรงนั้น <laughs> คงเป็นหอมแบ่งหัวเล็กๆอะค่ะเขาติดมากับดินของป้ากิ๊กนั่นแหละเอาดินมาจากบ้าน เขาก็งอกขึ้นมา
นี่ต้นอะไร
ลองดู อันนี้ลองดูก่อนว่าต้นอะไรรอให้เขาโตก่อน เดี๋ยวพาไปดูต้นหอม
เดี๋ยวดูกล้องแบบนี้นะ
นี่ก็ลุงถือกล้องให้ป้ากิ๊กถือกล้องมันมือสายไปสายมา จะให้ดูต้นหอมว่า มีคนถามว่าลังโฟมลังหนึ่งปลูกต้นหอมได้กี่ต้น ป้ากิ๊กปลูกไปนะคะ แถวละ3 4แถว12ต้น บางคนบอกว่าอย่าเกิน6ต้นไม่จริง ปลูกไป12ต้นเลย ทบ2เลยคูณ2เข้าไปเลย งามค่ะ อยู่ที่เราดูแลเนาะเนี่ยเห็นไหมป้ากิ๊กถอนไปปลูกกอหนึ่งละถอนไปปลูกที่อื่นกอหนึ่งละกอใหญ่มาก ดูเนี่ยเห็นไหมที่จริงอยากจะถอนให้ดูนะแต่ว่าวันนี้ป้ากิ๊กยังไม่ปลูกจะถอนหมดนั่นแหละค่ะจะขยายพันธุ์อันนี้คือบั่วเลยนะมีคนถามบั่วเลยที่ป้ากิ๊กถอนให้ไปโอ้หัวใหญ่ต้นใหญ่มันไม่ใช่บั่วเลยแล้วเนี่ยป้ากิ๊กมันเป็นหอมแดงแล้วไม่ใช่ป้ากิ๊กไม่ได้ปลูกหอมแดงที่เขาหัวใหญ่คือป้ากิ๊กใส่ปุ๋ยขี้ค้างคาวให้เขา หัวเบิ่มเลยค่ะ แล้วก็แดงแป๊ดเลยที่แดงก็คือเขาแก่ ก็ 2-3 เดือนแล้วเขาแก่ค่ะแต่ถ้าอ่อนๆขาวๆก็คือไม่แดงเดี๋ยวนี้เขามีต้นหอมบั่วเลยเป็นพันธุ์ใหม่ก็คือพันธุ์ใบสั้นๆต้นเตี้ยแล้วไม่หัวไม่แดงค่ะปลูกนานแค่ไหนก็หัวไม่แดงขาวๆป้ากิ๊กก็ลองสั่งมาปลูกแล้วสั่งมากิโลนึง รวมค่าส่งเขาคิดมา270 บาทสั่งมาจากอีสานเอาลงลังโฟมไปแล้วได้5ลังค่ะ อันนี้รุ่นเก่าๆนะคะเป็นบั่วเลยรุ่นเก่าแต่ว่าป้ากิ๊กชอบรุ่นนี้แหละ สวยนะเห็นไหม เนี่ย แข็งแรงปลูกไปเถอะค่ะ1ลังโฟมนะใส่ไป12ต้นเลยแถวละ3 1แถว2แถว3แถว4แถวอันนี้ถอนไป1กอ เนาะสวยค่ะปลูกไปเลย12ต้นอย่างป้ากิ๊กเนี่ย
6 ลัง
ให้ปุ๋ยบ่อยๆให้อ่อนๆแต่ให้บ่อยๆเขาก็งามค่ะ อย่าไปคิดว่าอุ้ยปลูกแล้วไม่โตอย่าไปใส่เยอะไม่จริงค่ะ อยู่ที่เราดูแลเนาะไม่แน่นจนเกินไปขนาดเนี้ย12ต้นเนี่ยป้ากิ๊กว่าไม่แน่นกำลังสวยเราจะได้สายพันธุ์ไว้ปลูกเยอะๆเนาะ
ดอกใหญ่ๆก็6ต้นพอ
ใครสนใจคือต้นหอมป้ากิ๊กนะป้ากิ๊กยังขายราคาเดิมป้ากิ๊กจะไม่ บางคนบางสวนเขาขาย100 เดียว100 เดียวคือเขาเร่งค่ะเขาใส่ปุ๋ยเขาใส่ปุ๋ยเคมีเร่งให้โตเร่งขายเร่งขายของป้ากิ๊กปลูกแบบอินทรีย์ไม่ได้เร่งก็ปล่อยไว้นานๆ3 เดือนก็แล้ว4 เดือนก็แล้ว ก็ปล่อยไว้นานๆนะเพราะฉะนั้นเวลาส่งไปไม่ต้องกลัวนะคะไม่เน่าไม่เหี่ยวเพราะว่าเราเป็นผักอินทรีย์เนาะ บางสวนเขาเร่งปุ๋ยผักใส่ปุ๋ยเคมีไปถึงลูกค้าเนี่ย ต้นจะเหลืองจะเหี่ยวจะเน่าก็มีเพราะว่าไม่ทนนะคะใส่ปุ๋ยเคมีเพราะฉะนั้นปลูกผักอินทรีย์ป้ากิ๊กยังขายราคา กิโลหนึ่ง200แต่ว่ารวมค่าส่งให้แล้วนะแล้วก่อนจะส่งให้ตัดใบตัดรากแล้วค่อยชั่ง เอารากออกเอาใบออกไปชั่งให้ได้1 กิโลแล้วถึงส่งให้ค่าส่งป้ากิ๊กออกให้หมดค่ากล่องค่าอะไรออกให้หมด
ตรงนู้นก็อีกกลุ่มหนึ่ง
ตอนนี้ก็ยังส่งอยู่ทุกวันโอเคนะคะ
ตรงนู้นก็อีกกลุ่มหนึ่ง
คุณลุงเปิดน้ำไว้เจิงพื้นแล้วตรงนั้นกลุ่มนึงอยู่ใกล้ๆนู่นอันนั้นก็กลุ่มนั้นกลุ่มใหญ่
ตรงนู้นก็อีกกลุ่มหนึ่ง
ก็ถอนให้ FC ทุกวันอ่ะโอเคนะคะวันนี้ป้ากิ๊กจะไปธุระ ก็เอาไว้แค่นี้ก็แล้วกัน เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเพื่อเปิดการมองเห็นค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ